สวัสดีครับนี่อยู่ในเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็ มารีวิวนะครับเป็น ปีโลนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นปีโล OVR 107 นะครับเป็นร่างนะครับ ไอคอนนะครับบิสเปดนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นกองกลางตัวรับ แล้วก็สามารถนะครับเล่น CM ได้ด้วย ที่จริงนะครับเล่น CM จะถนัดมากกว่านะครับ แต่ว่าตำแหน่งหลักๆ คือเป็นตัวกลางรับนะครับ เป็น ตัวนะครับจ่ายบอลแนวลึกดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคามันจะไม่แพงครับสำหรับปีโลนะครับ มาดูความสามารถกันหน่อยนะครับ ก็ปีโลนะครับเป็นกองกลางนะครับ ความสูงไม่เยอะนะครับ แต่เป็นกลางรับที่มีความสมดุลมากนะครับ ถ้าเล่น head to head นะครับ การควบคุมคอถือว่าดีมากๆนะครับ เข้ามือได้ดีมากนะครับ เล่น 2ตำแหน่งนะครับ ปกติเล่นเป็น กองกลางตัวรับ แล้วก็ตำแหน่งรองเป็น CM นะครับ พลังงาน4ดาวครึ่งนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับ เต็มเกมก็ได้นะครับ ถ้า skill นะครับ 5 ดาวนะครับ ถือว่าเป็น ตัวนะครับแดนกลางที่มีความสามารถมากนะครับ ถ้า skill มันดีนะครับ คือถ้าใครเล่นถนัดหน่อยนะครับ มันก็จะถือว่านะครับทำงานได้ดีมากๆนะครับ ค่าพลังนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับ มีเรื่องฝีเท้าก็ถือว่านะครับ ความเร็วอาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่าเป็น ในแดนกลางแค่นี้ก็ดีนะครับ เรื่องจบสกอร์นะครับ ถ้าจบสกอร์นะครับ จบแบบนอกกรอบเขตโทษนะครับ จะดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าในกรอบนะครับ เวลาเล่น มันจะบางทีนะครับ อาจจะลำบากหน่อย แต่ว่าใครที่ถนัดนะครับ มันก็จะทำงานได้ดีนะครับ คือนะครับฝีเท้าดีนะครับ แล้วก็ค่าจบสกอร์นะครับ การยิงประตูอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยิงประตูนะครับ นอกกรอบนะครับยิงไกลนะครับ ถือว่าค่าพลังสูงนะครับ จุดเด่นก็คือนะครับตัวนี้นะครับจะมีเรื่องนะครับการจ่ายบอลที่ถือว่านะครับ ดีมากๆนะครับ การส่งลูกนะครับ ลูกใกล้นะครับ163นะครับ ลูกไกลนะครับ161นะครับ คือเป็น นี่เป็นค่าพลังที่ถือว่านะครับเป็นล่างนะครับ บวก training max นะ30นะครับ แต่ว่าก็คือนะครับมันเยอะมากนะครับ เกินตัวปกตินะครับที่จะมีนะครับ เป็นกลางรับที่ จ่ายบอลได้ดีมากนะครับ มุมมอง vision นะครับ ถือว่าดีนะครับ ที่ผมอัพนะครับ อัพก็จะเอามาเป็นตรงนี้นะครับ คือ เน้นรับไปเพิ่มเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็เสริมร่างกายนิดหน่อยนะครับทำเป็น เพราะว่าเล่นแบบกลางรับตัวเดียวนะครับ มันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ การเลี้ยงบอลนะครับ สมดุลต่างๆนะครับ คือทำงานได้ดีมากๆนะครับ การหมุนการ ต่างๆนะครับ mechanic ในการเคลื่อนไหวนะครับ คือดีมากๆนะครับ ผมบวกเรื่องเกมรับเข้าไปนะครับ ถือว่าการปะทะนะครับ แย่งบอลต่างๆนะครับทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับเรื่องลูกโหม่งนะครับแรงกระโดดอะไรมันจะไม่สุดยอดมากแล้วก็เรื่อง ร่างกายนะครับคือมันปะทะได้ไม่เยอะนะครับตรงนี้นะครับมี118บวก15ไปนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเทียบกับตัวนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ดูกับมาเทอุสนะครับ เทียบกันนะครับมาเทอุสนะครับดูนะครับ เรื่องแรงกระโดดอาจจะไม่เยอะนะครับแต่สภาพร่างกายนะครับไม่ได้บวกนะครับ129นะครับคือเรื่องร่างกายนะครับพลังเท่ากันนะครับแต่ว่านี่นะครับปีโร่นะครับบวก30มาเทอุสนะครับแค่25นะครับแต่ว่าพลังหลักๆมันต่างกันมากนะครับ ถ้าเทียบกับรูทกุลลิตนะครับคือพลังมันต่างชั้นกันเลยนะครับนี่ ค่าบวกนะครับรูทเป็นตัวที่ OVR สูงกว่านะครับ สูงกว่า2นะครับบวก แต่ว่านะครับค่าพลังมันต่างมากนะครับ คือเรื่องสภาพร่างกายนะครับอาจจะ ไม่ได้สุดยอดมากนะครับแต่การ control นะครับเป็น แดนกลางที่ใช้ในการควบคุมนะครับถือว่าดีมากๆนะครับอันนี้ก็ผมเน้นแค่ Manager นะครับคือโหมดอื่นจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็ระบบที่เล่นนะครับ เน้นเกมรุกไปเลยนะครับเพราะว่าต้องการเปิดต้องการโยนนะครับทุกอย่างนะครับ เอาเป็นเกมรุกเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับตัวแบบปีโร่นะครับตอนนี้นะจะราคานะครับประมาณ 1,000 ล้านหรือไม่ก็ อาจจะไม่ถึงนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่านะครับการใช้งานดีมากๆนะครับผมก็ชอบนะครับบางทีนะครับชอบเอาไปเป็นนะครับ CM นะครับ เน้นสนุกนะครับบางครั้งก็เป็น ถ้าจะให้เป็นตัวรับนะครับแบบ ปะทะตรงๆนะครับมัน ไม่ค่อยไหวนะครับแบบตรงๆแบบปะทะกับคู่ต่อสู้นะครับแบบ เจอ แดนกลางหรือว่าเจอกลางรุกที่ว่าตัวนะครับตัวแข็งๆนะครับมัน ปะทะตรงไม่ได้แต่ว่ามันแย่งบอลได้นะครับถ้าเข้าเหลี่ยมให้นะครับปีโร่ จัดการได้นะครับ แต่จะเอาแบบปะทะนะครับเบียดแบบเจอนะครับตูเล่เจอพวกนี้นะครับมัน เล่นลำบากนะครับ นี่นะครับก็ไม่ใช่ตัวที่จะวิ่งนะครับจะยืนตำแหน่งนะครับนี่ครับ ยืน นี่นะครับเวลาได้บอลนะครับ คือ control นะครับพาบอลขึ้นมาได้นะครับ แต่มี vision นะครับในการจ่ายที่ แตกต่างจากตัวอื่นนะครับเพราะว่าความสามารถมันเยอะนะครับนี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งประตูแรกนะครับ การสร้างสรรค์เกมนะครับทำเกมก็ถือว่านะครับได้บอลทำจังหวะนะครับชิ่งนะครับ แล้วก็ให้ตัวรุกนะครับในการจบสกอร์นะครับ การจบสกอร์นะครับถ้าเป็นฟานบัตเทนนะครับคือ ไว้ใจได้นะครับ โอกาสน้อยมากนะครับที่จะจบสกอร์พลาดนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับไม่ได้เติมมากนะครับตัวรุกนะครับมันไม่ได้หลุดตำแหน่งง่ายนะครับ นี่นะครับก็วิ่งมานะครับ มาทดแทนตำแหน่งนะครับแนวรับนะครับ ความเร็วอาจจะไม่เยอะนะครับร่างกายอาจจะปะทะหนักๆไม่ได้นะครับแต่ ความสามารถนะครับในการจ่ายบอลนะครับคือจุดเด่นเลยนะครับ ก็น่าจะจบครึ่งแรกนะครับน่าจะไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับคือได้บอลก็จะจ่ายนะครับ จะไม่เก็บไว้กับตัวมากนะครับเพราะว่าระบบคือ การทำงานให้จ่ายบอลต่างๆนะครับ จะจ่ายบอลสร้างสรรค์เกมเรื่อยๆนะครับจะ ไม่ใช้นะครับระบบคือผมไม่ทำนะครับแบบให้ตัวนะครับครองบอลเยอะๆนะครับเพราะว่าการครองบอลเยอะมันร่างกายตัวที่มีนะครับมันรับไม่ค่อยไหวนะครับ บางทีนะครับเจอคู่ต่อสู้แข็งๆมันโดนแย่งบอลได้นะครับ คู่ต่อสู้ที่เจอนะครับน่าจะ สู้กับผมไม่ค่อยไหวนะครับ นี่ครับมานะครับเจอนะครับ ก็วิ่งนะครับวิ่งประคองนะครับนี่นะครับ ไม่ใช่สายปะทะนะครับแบบเข้าปะทะหนักๆไม่ใช่นะครับ ความเร็วก็ไม่ได้เยอะนะครับแบบวิ่งนะครับประคองตำแหน่งนะครับทำให้คู่ต่อสู้นะครับ ต้องชะลอนะครับ ถ้าเจอนะครับ นี่นะครับ น่าจะล้ำหน้านะครับ ที่จริงไม่น่าล้ำนะครับ เพราะว่าตัวข้างหน้านะไม่ได้มีส่วนกับเกมนะครับ นี่นะครับ จะยืนประคองคู่เลยนะครับ นี่นะครับ ประตูมาแล้วนะครับ น่าจะยิงกันเยอะนะครับ คือในเกมนี้นะครับก็ไม่ได้เจอความลำบากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แต่ก็วิ่งมานะครับ แต่เขาจบสกอร์ก่อนนะครับ แต่การยิงแถวสองก็ถือว่าได้นะครับ แต่ไม่มีโอกาสเท่าไหร่นะครับมาเรื่องเกมรับนะครับ นี่นะครับเจอนะครับ ก็เกมรับนะครับ ก็อาจจะไม่ดีสุดนะครับ ส่วนมากเวลาเล่นเป็นตัวทำเกมจะดีกว่านะครับ เป็นแบบ box to box นะครับ ที่จริงก็อยากลองนะครับ ในตำแหน่ง box to box นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ในแมตช์ต่อไปนะครับ อาจจะคลิปยาวนิดหน่อยนะครับ ก็จะเอามาเทอุสออกนะครับ แล้วก็จะใช้ปีโร่แทนนะครับ บางตัวนะครับก็ตำแหน่งอาจจะไม่ถนัดนะครับ นี่ครับ ตัวปีโร่ก็ทำงานน้อยไปหน่อยนะครับในแมตช์นี้นะครับ